ในโลกมนุษย์เนี่ย นอกจากในจิตใจที่ใครมองไม่เห็นเนี่ยมันก็จะออกมาทางวาจาก่อน นะวาจาเนี่ย มีด้วยสี่ประการ พูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูดส่อเสียด นะ พูดโกหกเป็นประจำ นะ ทะลุทะลวงทำจิตใจตกต่ำทำให้ อกหวั่นฝันแฝง ตื่นตระหนก ไม่ต้องหลับต้องนอนกันละทั้งบ้านทั้งเมือง ขู่เข็น นะหลอกลวง ไอ้ทางใจเนี่ยมันก็มาก็คือ โลภมันอยากได้นะไม่มีสิ้นสุดกามตัณหานั่นแหละ นะ ใจเนี่ย มันคิดจะประทุษร้ายนะ นะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเราต้องเห็นถูกต้องตามทำนองของธรรมไม่ใช่เห็นเห็นขาวเป็นดำเป็นเทาไป ไม่ดี ถูกเห็นตามทำนองธรรมยุติธรรมและมีศีลธรรม แต่เมื่อเกิดอย่างนี้ก็มาทางกาย กายเนี่ยมีสามก็คือ ไม่ลักทรัพย์ไม่ ไม่ประพฤติผิดประเวณี เนี่ย ไม่ไปทำร้ายใคร เพราะฉะนั้นเนี่ย ตามคำบาลีที่ว่ากุศลธรรมมาทำฝ่ายขาวทำที่ดีงามทำให้เจริญรุ่งเรืองเข้าถึงพระรัตนตรัยได้โดยง่าย เป็นปริมณฑล อกุศลธรรมมาทำไม่ทำดำเขาเรียกว่าดำมืดสนิทเชียวแหละพร้อมที่จะฉุด ให้ทำความชั่วความไม่ดีได้ตลอดเวลา อพยากตาธรรมมาทำไม่ขาวไม่ดำ คือพวกไหนเนี่ยฝ่ายเทาเนี่ยพวกไหนชนะเอาด้วย แห่ เพราะจิตใจมนุษย์เนี่ยมันอยู่ด้วย สนธรรมบทสิบประการ ตั้งแต่ วาจาเนี่ย สาม วาจาเนี่ยสี่ นะ พูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบพูดส่อเสียดเนี่ยนะ ให้ตกต่ำได้ ยุทุกวันเชียร์ทุกวัน ทิ่มแทงทุกวันใจมันเฉาจนได้ สี่เนี่ยแหละ ทางกายสาม นั่นแหละแล้วก็ใจสามเพราะนั้นเนี่ย เราเนี่ยจะทำยังไงไม่ให้ตกใต้อำนาจของกิเลสของมารนั่นเอง เราก็คบคนดีไม่ไปล้างผลาญใคร ไม่ไปพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อพูดส่อเสียดกับใคร ทำจิตใจให้ผ่องใสให้นำจิตมาไว้อยู่ในกายให้นำใจมาไว้อยู่ในตนให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ให้กระเพื่อม แล้วเราจะพบความสุขเป็นชั่วนิรันดร์จะชะลอความแก่เฒ่าชราทั้งหลายจะมีมหาโชคมหาลาภเป็นเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพุทธศาสนา เราจะไม่ตกกันดารจะมีความสุขสบายเพราะทุกคนตกอยู่ใต้กฎของโลกธรรมแปด นะมีเสื่อมลาภได้ลาภมีเสื่อมยศได้ยศมีนินทามีสรรเสริญ เพราะนั้นเราก็เอาใจมารวมไว้ที่ศูนย์กลางกายในเจ็ดเราจะได้คลายความผูกพัน ลืมทุกสิ่งปล่อยวางทุกอย่างแล้วเราจะพบความสุขเป็นชั่วนิรันดร์เชียวแหละ